พระกิจพระกอบเกื้อนุกูลชน พระเดชพระคุณดลดับร้อน พระเกียรติเกินสากลกสิกษัตริย์ เกษตรเกษมสุขร้อนสุรายล้ำรังสรรค์
บันดาลอบอุ่นด้าวสดุดี เอกอัครพงจักรีเกริกซอง จักรวรรดิวัฒน์วิถีธรรมราช เป็นมิ่งเป็นขวัญครองไพร่ฟ้าสมานฉันท์
อัญเชิญดอกไม้พุ่มผจงผเจิม ศักดิ์สิทธิ์บายสีเสริมสับพร้อม จงรักชุลีเฉลิมฉลองพัก ประณีตโสมนัสน้อมพดพ้องพระพรศรี
ทวีพระชนชื่นล้ำละเวงบุญ ทวีสวัสดิ์ราชคุณครบถ้วน ทวีพลังแผ่นดินอดุลอุดมถิ่นไทยเทิน ทวีลาภถวันรัตล้วน เลิศไทยชัยเฉลิม
มู
ลนิธิห้าธันวามหาราชผจงเจิม ถวายพระพร
บวรเพิ่ม เพื่อพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ มูลนิธิห้าธันวามหาราช และคณะกรรมการจัดงานมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษาห้าธันวามหาราช